ครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญนั่งพานนะครับของหลวงพ่อสินนะครับ วัดละหารใหญ่นะครับเป็นเนื้อฝาบานะครับผม หลวงพ่อสินนี่ก็เป็นศิษย์หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับผมท่าน ออกเอกสารยืนยันเลยนะครับทุกคนทราบดี นอกจากนี้ท่านก็เรียนมาทางสายหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผ่านหลวงพ่อเพ่งวัดละหารใหญ่ นะครับเรียนมาทางสายนะครับ วิชาของหลวงปู่อันวัดหนองกระบอกก็เมื่อก็เรียนมานะครับผม ท่านเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับวัตถุมงคลท่านต่อไปน่าจะมีราคาแพงมากนะครับผม นะครับ เหรียญนี้ผมไปชมด้านหลัง นะครับรุ่นนี้ สร้างไม่เยอะนะครับผมเลขกันเลยจะหลักน้อย นะครับอย่างเหรียญนี้สามหลักเองนะฮะ นะครับหนึ่งห้าสอง บวกกันก็ได้แปด ให้ดีก่อน ไม่ใช่นะครับหนึ่งแปดสองนะครับไม่หนึ่งห้าสองหนึ่งแปดสอง สามหลักสามหลัก ข้างหลังเป็นยันตะบองนะครับ ชื่อท่านนะครับ พัด พระครูนะครับ สุภัทธาจารคุณนะครับผมหลวงปู่สิมหลวงพ่อสิมวัดละหารใหญ่ นะครับ สวยน่าเลี่ยมใช้นะครับผม มาพร้อมกล่องเดิมๆ โดยมหาเศรษฐีนะครับรุ่นรวยมหาเศรษฐี พระครูสุภัทธาจารคุณนะครับผม หลวงปู่สินวัดละหารใหญ่ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวาปา ราณสิยังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตาระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปาปชิเตนะนะเสวิตาภายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโค หิโนคัมโมโปตุชนิโกอนาริโยอนาถสัญหิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนาริโยอนาถสัญหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายนิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกข